เป็นแค่เด็กบ้านนอกจากตัวประกอบสู่พระเอกดัง ย้อนชม 8 ผลงานกระทิงขุนณรงค์ ดังเพราะหล่อหรือเก่งจริง โดนดราม่าหนัก ละครแต่ละเรื่องเล่นแข็งเป็นหิน พระเอกหนุ่มสุดฮอตมาแรงจากช่อง 3 อย่างนักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ ที่กำลังมีผลงานต่อเนื่อง แถมยังมีละครออนแอร์พร้อมกันถึง 2 เรื่องในเวลานี้ เรียกว่าฮอตสุดๆ จนต้องมาเปิดผลงานแสดงของเขากันหน่อย แม้เมื่อวานเจ้าตัวจะได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ ว่าหากตนผิดจริง ตนขอรับผิดออกจากวงการเอง และตนพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ว่าตนเป็นเพียงเด็กบ้านนอกที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เป็นเพียงหนึ่งในคนที่ถูกหลอกไม่ต่างจากผู้อื่นเท่านั้น จนทำให้มีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจหนุ่มกระทิงอย่างล้นหลาม บางก็ว่าให้อภัยเพราะหล่อ บางก็ว่าเพราะความไม่รู้ต้องพิสูจน์กันต่อไป วันนี้เราเลยจะพาไปย้อนชม 8 ผลงานดังของหนุ่มกระทิงที่ได้สร้างชื่อให้เขา เรื่องที่ทำให้กระทิงเป็นที่รู้จักมากขึ้นมาอีกกับลุคที่โตขึ้นเป็นหนุ่มแกร่งทีมอารักขาบทบาทของหมวดหินในละครลิขิตรักปี 2561 เรียกว่าชุดเครื่องแบบเข้ากับหนุ่มคนนี้สุดๆในละครลิขิตแห่งจันทร์ทหารหนุ่มสายลุยติดเฟรนด์โซน ที่เผยให้เห็นฝีมือการแสดงที่พัฒนาเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีเรื่องพิภพหิมพานต์ 2563 ในบทหมอจักรเรียกว่ามีละครให้ได้ดูกันต่อเนื่องเลย และในปี 2564 นี้เองที่หนุ่มกระทิงมีละครออกมาให้ได้ดูกันตลอดปีถึง 3 เรื่อง โดยเรื่องเทพธิดาปาราเป็นละครที่กระทิงได้รับบทบาทเป็นพระเอกเรื่องแรก ต่อด้วยบทบาทของมารุตในละครเรื่องพลาวมุก นักธุรกิจหนุ่มลุกอบอุ่น ที่ทำแฟนๆหลงรักในความใจดีของเขา และเรื่องแค้นรักสลับชะตาที่เป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของกระทิงที่ต้องเล่นเป็น2คาแรคเตอร์ในบทเตดนักบินหนุ่มคนดีมีมารยาทและวัดดาราหนุ่มนิสัยแย่ที่ทำให้คนดูได้เห็นทักษะการแสดงของกระทิงแบบปล่อยของสุดๆ โดยเฉพาะบทวัดที่โลกบังคับให้เขาต้องร้าย กลายเป็นตัวร้ายที่คนเกลียดไม่ลง ซึ่งฉีกคาแรคเตอร์ทุกตัวละครที่เขาเคยรับบทมาทำให้ได้เห็นฝีมือการแสดงของกระทิงและเป็นนักแสดงเจนใหม่ที่น่าจับตาสุดๆ โดยในปี 2565 นี้ กระทิงมีละครที่ออกอากาศพร้อมกันถึง2เรื่องด้วยกัน เริ่มที่เรื่องแรก อ้ายข่อยฮักเจ้า เป็นละครที่กระทิงได้รับบทเป็นบักโจ หนุ่มอีสานปากแซบสายฮาหน้ามนคนซื่อที่ว่าวอีสานได้ฝุ่นตลบทั้งที่เป็นคนภาคเหนือเล่นได้น่ารักถูกใจคนดูสุดๆ และละครสายดราม่าสาบซ่อนรักในบทซานเด็กหนุ่มลูกคนใช้ในบ้าน เรียกว่าเปลี่ยนโหมดความฮาจากเรื่องก่อนหน้ามาเป็นดราม่าสาดอารมณ์กันสุดๆ เอาว่าต้องติดตามกันต่อไปค่ะ ว่าจะจบลงอย่างไร